ສະບາຍດີນ້ອງໆນັກຮຽນເບິດທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ວັນວັນຫຍັງພວກຫຼານ ມື້ນີ້ວັນສຸກວັນທີ ວັນທີເທົ່າໃດ ວັນທີແປດເຫັນບໍ່ ວັນທີແປດເດືອນຕຸລາເປັນເດືອນສິບປີສອງພັນยี่สิบเอ็ดเนาะ ทุกๆมื้อวันศุกร์สักครูพาพวกหลานเรียนวิชาหยังพวกหลานยังจือบ่พวกหลานจือบ่อ้าทุกๆวันศุกร์สักครูจะมาพาพวกหลานเรียนภาษาลาวเนาะหัดอ่านบวกกับอย่างพวกหลาน ไวยากรณ์เนาะมื้อนี้วันศุกร์นี่เราจะมาทวนคืนกับการอ่านไวยากรณ์เนาะสักครู่จะถามว่าอาทิตย์แล้วนี้พวกหลานเรียนไวยากรณ์ฮอดใสภาษาลาวอ่านไวยากรณ์ฮอดใสฮอดบทที่เท่าใด จื้อบ่ ฮอดบทที่สองอ่าบทที่สองนะ มื้อก่อนยังเรียนบทที่สองผู้ใดให้จื้อแล้วบ่แม่นบทที่สี่ที่ห้าเฮาหาก็เรียนฮอดบทที่สองมื้อนี้เราจะมาต่อมาต่อวิชาภาษาลาวเนาะหัดอ่านไวยากรณ์บทที่สามมื้อนี้เรามาต่อบทที่สามเห็นบ่ หัวบท สระอึสระอือที่มีตัวสะกดอ่าบัดนี้เป็นจังไดเฮามาเรียนนำกันเลยเนาะเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเฮามาเบิ่งข้อที่หนึ่งนำกันเลยอ้าวข้อที่หนึ่ง อ่านคืนคำศัพท์สระอ้าวมาอ่านคืนคำศัพท์สระเนาะสระอึ สระอือที่มีตัวสะกดอ้าวอ่านสระอ่านคำศัพท์สระอึสระอือที่มีตัวสะกดเนาะบัดนี้เรามาอ่านคำศัพท์คือกล้องนี้เลยเนาะ พวกหลานก็จะได้ปึ้มมา พวกหลานจะมีปึ้มมาบทเรียนหรือว่าอุปกรณ์ที่สครูใหญ่ให้พวกหลานมาเอาอยู่โรงเรียนเนาะ พวกหลานจะเบิ่งตามเจี้ยนี้สครูจะ พาพวกหลานอ่านแต่ละข้อแต่ละข้อไปวันนี้เฮามาเข้าข้อที่หนึ่งนำกันเลยมาอ่านคำศัพท์เรื่องนี้เนาะนำกันเอาเป็นจังไดไปอ่านพร้อมสครูเลยวันนี้น่ะ เอาอันนี้แม่นห่อหยังตัวนี้ สมมุติว่าบ่ทันนี่ห่อนอนี่ใส่สระอึอ่านว่าหยังนออึนึแม่นบ่ สะกดหยังนี่สะกดเอาตัวสะกดงองัวมาใส่แม่นบ่ ลัสมิเอกเฮามาอ่านเป็นคำศัพท์นำกัน นออึงหนึ่งเอกหนึ่งแม่นบ่อ่านว่าหนึ่งนออึงหนึ่งเอกหนึ่งอ่านว่าหนึ่งต่อไปคำต่อไป ต่อตานี่นะใส่สระอึ อ่านว่าตึ สะกดก่อไก่เข้ามาอ่านว่าต่ออึกตึกเห็นบ่ ต่ออึกตึกเพราะมันออกเสียงสระอึออกเสียงสั้นสระอือจึงออกเสียงยาวมันบอกตึกตือมันต่างกันอันนี้อ่านว่าตึก ต่อไปพอฝนจะสระอึ พออึฮึ สะกดก่อไก่เข้ามาอ่านว่าพออึกพึกเห็นบ่ พออึกพึกเห็นบ่ต่อไป ปอป่าสระอือปออือปือสะกดมอแมวเข้ามาไม่โทเข้ามาอ่านว่าปออึ้มปึ้มโทปึ้มอ่านว่าปึ้มปออึ้มปึ้มแม่นบ่ต่อไปขอไข่สระอึขออึคึสะกดนอนกเข้ามามาโทใส่อ่านว่าขออึ้นขึ้นโทขึ้นขึ้นต่อไปลอลิงสระอึลออึลึสะกดบ่อแบเข้ามาอ่านว่าลออึลึบลึบต่อไปคอควายสระอึคออึคึสะกดดอเด็กเข้ามาอ่านว่าคออึดคึดต่อไปบงบ่อแบะบ่อองบงคอควายสระอือสะกดบ่อแบเข้ามาอ่านว่าคออือคืบคออืบคืบบงคืบมันเนาะต่อไปคอพอฝนสระอือพออือผือสะกดนอนกเข้ามาอ่านว่าพออืนผืนพออื่นพื้นพออื่นพื้นอ่านมาพื้นวันนี้ยอยอหยาสระอืออ่านมายออือยือสะกดดอเด็กเข้ามาอ่านมายออืดยืดเขาเอาอย่างยืดมายืดออกอ่านว่าใส่เสื้อยืดออกดอเด็กสระอือดออือดือสะกดมอแมวเข้ามาไม่เอกใส่อ่านว่าดออืมดื่มเอกดื่มดื่มวันนี้ต่อตาสระอือต่ออือตือสะกดนอนกเข้ามานอนกจึงเข้ามาอ่านว่าต่ออืนตื่นเอกเตือนเห็นว่าบัดนี้ทอถงเสสระอือทออือถือสะกดก่อไก่เข้ามาอ่านว่าทออึทึกเห็นบ่ทออึทึกทึกต่อไปมอแมวสระอือมอแมวสระอืออ่านมามออือมือแม่นบ่มือพวกนั้นแม่นบ่มออือมือสะกดดอเด็กเข้ามาอ่านว่ามออืดมืดมออืดมืดมืดแม่นบ่อ้าวข้อที่หนึ่งเนาะอันนี้เป็นการอ่านคืนคำศัพท์สระอึสระอือที่มีตัวสะกดเข้านำเนาะถ้าบ่มีตัวสะกดเราจะอ่านตามสระอึสระอือเนาะถ้ามันมีตัวสะกดมันก็จะเปลี่ยนเสียงอ่านเนาะอันนี้หนึ่งตึกฟึกปึ้มขึ้นลึบคิดคึดบงคืบฟื้นยืดดื่มตื่น คือมืด อันนี้สำหรับข้อที่หนึ่งบัดนี้ข้อที่หนึ่งให้พวกหลานไปอ่านอีกเนาะอ่านนำสครูแล้วไปอ่านด้วยตัวเองอีกบัดนี้เรามาต่อข้อที่สองจงฝึกอ่านและบอกคำคำที่ออกเสียงสระอึสระอือที่มีตัวสะกด เอาบัดนี้จงฝึกอ่านและบอกคำที่ออกเสียงสระอึสระอือที่มีตัวสะกดเนาะข้อที่สองให้พวกหลานไปฝึกอ่าน และบอกคำศัพท์ที่ออกเสียงสระอึสระอือให้พวกหลานอ่านตัวนี้เนาะว่าตัวใดออกเสียงคือว่าโอนี่มันฟ้ามืดมืดนี่มันออกเสียงสระอึแม่นบ่สระอือแม่นบ่มืดออกเสียงสระอือแม่นบ่มืดแม่นบ่ให้พวกหลานแล้วค่อยลืมลืมกับสระอือแม่นบ่ล้ออืมลืมเอาไฟสายมานำมาต่อไปเนาะมันมีมืดกับลืมแม่นบ่คำที่ออกเสียงสระอือแม่นบ่ต่อไปประโยคค่อยมีสองอันเจ้ายืมแม่นบ่มันออกเสียงสระอือคือการยืมออกเสียงสระอือแม่นบ่ไฟสายอันหนึ่งก็ได้แม่นบ่แล้วพวกหลานมาอ่านตามสครูเด้อวันนี้ประโยคที่สามมื้ออื่นนี่พวกหลานมาอ่านนี่เนาะอันนี้จะเป็นให้พวกหลานมาอ่านมื้ออื่นค่อยจะเอามาส่งคืนเจ้าเด้อในประโยคที่สามนี้มันออกเสียงสระอย่างแดออกเสียงสระอือเห็นไหมมีมือมีอื่นมีคืนเห็นบ่มันออกเสียงเห็นบ่บัดนี้เนาะอันนี้มันเป็นข้อที่หนึ่งข้อที่สองหลังจากทำแล้วอ่านคำที่มีตัวสะกดสระอึสระอือมีมืดมีลืมแม่นบ่มีขึ้นออกสระอึแม่นบ่ออกเสียงสระอึแม่นบ่ขึ้นแม่นบ่มีมืดมีอื่นแม่นบ่เอาบัดนี้มาต่อเนาะบัดนี้เรามาเบิ่งบทฝึกหัดนำกันหลังจากเราแล้วข้อที่หนึ่งและข้อที่สองมาต่อบทฝึกหัดนำกันเลยบัดนี้น่ะเอามาอ่านบทฝึกหัดนี่พวกหลานเอาเปิดปื้มมาอ่านอยู่กล้องรูปภาพในนำกันเด้อตามขีดหน้าที่หนึ่งเนาะเอามาเริ่มขีดหน้าที่หนึ่งบทฝึกหัดเนาะแนวหน้าที่หนึ่งโอ้ฟ้ามืดแล้วค่อยลืมเอาไฟสายมานำเนาะประโยคที่หนึ่งเราว่าโอ้ฟ้ามืดแล้วค่อยลืมเอาไฟสายมานำเนาะหน้าที่สองค่อยมีสองอันเจ้ายืมไฟสายอันหนึ่งก็ได้ประโยคที่สามมื้ออื่นค่อยจะเอามาส่งคืนเจ้าเด้อต่อไปเนาะมามาเบิ่งข้อที่หนึ่งบทฝึกหัดข้อหนึ่งอันนี้ให้อ่านคืนเนาะมาต่อข้อที่หนึ่งจง จงอ่านคำศัพท์ที่ออกเสียงสระอึสระอือที่มีตัวสะกดมอ ในบทอ่านเทิงนี้เนาะ เอาให้พวกหลานมาอ่านจงอ่านคำศัพท์ที่ออกเสียงสระอึสระอือที่มีตัวสะกดมอ ในบทอ่านถึงนี้ให้พวกหลานมาซอกสักครู่ตัวอย่างให้เบิ่งตัวอย่างมืด แมนดอสะกดเนาะตัวอย่างเนาะให้พวกหลานซอกมาคำใดที่มีตัวสะกดมอ ให้พวกหลานเขียนมาแล้วก็ตัวอย่างเขียนมาขึ้นสะกดตัวอย่างให้เนาะตัวอย่างว่ามืดมันมีตัวสะกดนี่ดอแม่นว่าสะกดตัวอย่างให้เบิ่งแม่นบ่ดอแม่นตัวสะกดแม่นบ่ต่อไปเด้คือ คือมืออื่นมืออันคืออื่นหันเด้พวกหลานจะเขียนมาเนาะว่าเป็นตัวสะกดหนึ่งบอกอื่นบอกให้พวกหลานเขียนมาตัวอย่างเป็นตัวสะกดให้พวกหลานเขียนมาเบิ่งตามตัวอย่างที่สครูให้เบิ่งเนาะ เอาไว้ไว้ว่าเวลาอยู่บ้านให้พวกหลานตั้งใจอ่าน ตั้งใจเขียนภาษาดาวให้มันได้เนาะอ่านภาษาลาวให้มันตกมันว่าบ่เข้าใจตัวใดละส่งมาถามเนาะเฮ็ดบทเรียนแล้วล่ะส่งมาให้สครูหรือว่าส่งลงกลุ่มเนาะก่อนอื่นหมดสาวครูก็บ่มีหยังขอกล่าวคำว่า สบายดี.